สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Inside NSM ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ผ่านองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบทเรียนในความมืดนะคะ วันนี้เพชรก็มีสาระวิทยาศาสตร์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เราจะไปทำความรู้จักกับผู้คิดค้นอักษรเบรลกันค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
ที่มาของอักษรเบรลมีต้นกำเนิดมาจากผู้คิดค้นที่ชื่อว่าหลุยส์เบรลซึ่งเป็นชาวอังกฤษ เขาคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้ผู้มีความบกพร่องทางการมองเห็นได้สัมผัสโดยการใช้มือรูดไปตามตัวหนังสือ วิธีเขียนอักษรเบรลนั้นมีวิธีเขียนคือ จะมีอุปกรณ์ในการเขียนสองอย่าง คือแผ่นรองในการจิ้มอักษรเบรลลงไปในกระดาษ มีลักษณะเป็นตาราง โดยเซลล์แต่ละเซลล์จะมีทั้งหมด หก จุด แผ่นรองที่เป็นตารางนั้นเรียกว่า slate ส่วนที่จิ้มมีลักษณะเป็นหัวกลมๆ หรือสามเหลี่ยม จะเรียกว่า stylus slate มีหลายแบบ มีทั้งเหล็ก พลาสติกสี่แถว และพลาสติกหลายแถว เรียงมาเป็นชั้นๆ มีทั้งหมด สี่ร้อย กว่าช่อง ผู้ที่มีสายตาปกติก็สามารถเรียนรู้อักษรเบรลได้ เพียงแต่ต้องพยายามจำรหัสต่างๆของตัวอักษรแต่ละตัวให้ได้เท่านั้นเอง อุปกรณ์ที่ใช้ในการเขียนอักษรเบรลอีกอย่างหนึ่งคือเบลเลอร์ ซึ่งเป็นเครื่องพิมพ์อักษรเบรล มีลักษณะเป็นปุ่มเรียงกันสี่ปุ่ม ปุ่มที่ใช้ หนึ่ง สอง สาม จะอยู่ทางด้านซ้าย ส่วนปุ่มตรงกลางจะเป็นปุ่มเว้นวรรค ปุ่มที่มีตัวเลข สี่ ห้า หก จะอยู่ด้านขวาถัดจากปุ่มตรงกลาง ส่วนปุ่มลงบรรทัดใหม่จะอยู่ซ้ายมือเหนือปุ่มทั้งหมด มีลักษณะกลม อักษรเบรลถือว่าเป็นอักษรที่สำคัญมากในการสื่อสารระหว่างกันของผู้พิการทางสายตา
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับหลุยส์เบลผ่าน วี ที อาร์ กันไปแล้วนะคะ ในช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าเราจะไปเข้านิทรรศการเกี่ยวกับความมืดค่ะ และเราจะศึกษากันว่าคนพิการสามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกที่ไร้แสงสว่างได้ยังไงไปติดตามกันนะคะ